อยู่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ คือไม่ได้จับกล้องมานานก็เลย วันนี้จะมาเดินเล่นกินข้าวช้อปปิ้ง ซื้อของไปน่ารักสนุกสนุกละ
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers over. I know when he come, he ain't never gonna leave.
คือสามย่านมิตรทาวน์อ่ะเคยมาเดินเล่นกับพี่เอิร์กแล้วก็แบบว่าของมันน่ารักมาก ก็เลยอยากจะมาเดินเล่นอีก ดูของกุ๊กกิ๊กน่ารักสดใสตามสไตล์วัยรุ่นอายุ 16 อยู่กับหนุ่มเกาหลีค่ะ
สวัสดีครับ
เราสีชมพูเหมือนกันเลย แล้วผมทำไมเปียกจัง ที่ร้านเขาไม่เป่าให้หรอ
ไม่ได้เป่าผมสาวผมไม่ได้เป่า
<laughs> จะไปช้อปปิ้งคือเราจะไปสิงคโปร์ก็เลยจะซื้อของนิดหน่อย ไปฝากแฟนคลับที่สิงคโปร์มีแฟนคลับที่สิงคโปร์นะ
คอนเสิร์ตใหญ่สิงคโปร์
<laughs>
คนไทยคนแรก
ที่สามย่านมิตรทาวน์มีอะไรให้กินบ้าง วันนี้อยากกินอะไร
มีครบ
ฮะ
มีครบทุกอย่าง
เช่น อยากกินอาหารจีนอะหม่าล่ารู้จักปะ
หม่าล่ามีหม่าล่าอะไร Spicy House
มันมีหลายร้านหรอ แล้ว Spicy House อร่อยปะ
ไม่เคยกิน
ชวนกันมาแต่ก็ไม่รู้อะไรกันเลย จบ เพิ่มกูหลงตายในนี้ น่ารักมากใส่สีชมพู เธอถุงสีชมพูรองเท้าสีขาว เป็นน้องนะคะ ไม่ได้เป็นแฟน มันสูงเนาะมันหล่ออ่ะ เฮ้ย อยากของมันเป็นแฟนแต่ไม่กล้าหรอกแก ชีวิตของเราฉันก็แก่แล้ว ใช่ ใช่ร้านนี้ เนี่ย ความปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย เป็นพี่ลี่มาก พอเธออยู่สูงเธอเหมือนอันเนี้ย เทวดา เฮ้ย แล้วของที่เราจะซื้อเขาออกไปแล้วแน่เลยอ่ะ ของจากเกาหลีอ่ะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่ ที่จะซื้ออ่ะ คือชอบมาก มันเป็นแบรนด์เกาหลี แต่มันแพงมาก
แต่ว่าจะไปฝากแฟนคลับสิงคโปร์
ก็เลย ไม่จะซื้อให้ตัวเองแหละไม่ได้ฝากใคร คือจะซื้อแก้ว
คือเล่นสีอะ
มาก คือจะซื้อแก้วเก็บความเย็น อันไหนที่ถ่าย story แล้วคนจะแบบน่ารักอ่ะ อันนี้มันแบบใส่กาแฟ แต่อันนี้สีอันนี้สวยมากเลยอ่ะอันนี้มันสำหรับกองอะไรเนี่ย ใช้ไม่เป็นอ่ะ ไม่แต่ปกติเราแบบ เราออกกองเราจะใช้แบบเก็บความเย็นแค่นี้ไง อุ้ยน่ารักอ่ะ
feel แบบแก้ว feel ถือ
เพราะฉะนั้นที่เข้ารอบคือมีสองอันนี้
สองอัน
เธอว่าอันไหน อันนี้เป็นยางนะ ตัวเนี้ย
อันนู้นอ่ะ
อันนี้ก็เป็นพลาสติก แต่อันนี้ดอกไม้สีขาวใหญ่ นี่ดอกไม้สีเงิน
อันนี้ดูใช้ง่ายกว่า ปะ แล้วแต่ชอบ
โอ้ชื่นใจ
น้ำเย็นปะ
อุ้ยอันนี้ใช้ยากอ่ะ กินยังไงอ่ะ
หมุนปะ อย่างนี้เนาะ แบบหมุนได้เราอยากได้ปากฝั่งไหน
ฉลาดอ่ะ ฉลาดอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า ชอบอันนี้ เธออันนี้มันเป็นซิปบิดที่ติดกับรองเท้า
เฮ้ย
รองเท้าของครอปอะ ตัวละ280อยากได้ เอาดีกว่า นี่ไงมันมีเป็นเซ็ตมาให้900นี่ก็เชอรี่
หมีเดียวพออันนี้หมีเล็กนี่หมีใหญ่
ก็อันนี้ไว้ข้างซ้ายไงนี่ไว้ข้างขวา แล้วเชอรี่ก็ไปข้างซ้าย
แต่เยลลี่
คือไม่ชอบ ให้โทรศัพท์มันเป็นไรโอ้น่ารักมากเลยอะ วันนี้จะช็อปให้หมดตัวเลย ไม่เห็นชอบเลย เหมือนคนจะไปซื้อของที่สำเพ็ง ใหญ่มาก อุ้ยเหมาะกับเธอมากเลยวันนี้ลุคเธอเกาหลีมาก ปกติพี่ปอนสายฝอนะคะวันนี้อยากจะเกาหลี น่ารักมาก เธอ น่ารักมากเอาไปวางในห้องน้ำแต่ห้องน้ำก็เปียกอะ <laughs> คือวางตรงไหนหรอเธอว่าอันไหนสวยกว่า อันนี้หรือว่าอันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้หรอเอาให้อันหนึ่งหยิบปะ อันไหนอันนี้หรอ
อันนี้
เออนั่นแหละ
มันแน่นไปปะ นี่
อันนี้คืออันไหน อ่านน่ารักมากเพิ่มเสน่ห์ในการกินข้าวเวอร์ คุณแม่คือฉันชอบที่นี่อ่ะ คือพอแก่ตัวมันก็จะหาของตกแต่งบ้านละ ปอน่ารักมากเป็นแบบ ถ้าเรากินไม่หมดอ่ะเราเอาตัวคลิปตัวนี้ไป หนีบ แต่เป็นเฟรนช์ฟรายส์
กินได้ไหมกินได้ไหมกินได้ไหม
กินไม่ได้เอาไปเอาไปคือเราชอบซื้อของไร้สาระแบบนี้แหละถามว่าไอ้พวกเนี้ยมันกำลังฮิตแล้วเห็นเขาแบบชอบทำคลิปกันว่าแบบแกะของนั่นนั่นนี่คือเราต้องทำบ้างไหมแล้วแกะแล้วมันจะได้อะไรต้องยังไงอ่ะคือเป็นคนไม่สะสมอะไรพวกเนี้ยแต่น่ารักจังเลยอ่ะ มันเป็นเต่า
ก็มันมีชุด
มันเป็นเต่ามันเป็นผึ้งเนี่ย
ก็เป็นชุดครึ่งไง
อันนี้เป็นอะไรปลาฉลามน่ารักอ่ะ
น่ารักคือตาย
โคตรน่ารักเลย แต่อะไรพวกเนี้ยนะซื้อไปบ้านก็คือ ลก
ซื้อให้ไปอุดเฮ้ยนี่ไงกระเป๋าหัว อยากได้มาก
ฮะ <laughs> ได้แปลกๆ
ไม่น่ารักเหรอ ดูดิ
เหมาะกับชุดนี้เหมาะกับชุดนี้ชุดเดียว <gasps> สปองบ๊อบ คืออยากได้คนละแบบ <laughs> คือปัญญาอ่อนคนละแบบอะ คือตูจะบอกว่าสปองบ๊อบอันเนี้ยตูนมีรองเท้าเนี้ยคือใส่ที่บ้านดีมากก็เลยคิดว่าอยากมีสีชมพูอีกอันหนึ่ง พาวเวอร์พัฟเกิร์ลน่ารักจังเลย ไหนจะเอาตัวไหนจะเอาไปไหน เราไม่ชอบโซ่มันอะสีทองอะเธอต้องเอาโซ่เงินปะโซ่เงินมันจะดูผู้ชายกว่าปะ สีชมพูก็น่ารักนะแต่สีน้ำเงินดูเป็นผู้ชายมากกว่า
สีน้ำเงินดู
หลากหลาย ถูกเหมาะกับเสื้อผ้าเธอที่มีอยู่ฉันจะซื้อรองเท้าอันนี้อีกที่บ้านฉันมีสปองบ๊อบแล้วหนึ่งอันโอ้ยอะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ ซื้อไปต่อเล่นกันไหม ต่อออกมาเป็นอย่างเงี้ย ใครจะนั่งต่อ ช่วยคิดหน่อยดิโหมันดูยากสีน้ำเงินสายสีเงินถูก
แต่ว่าไปไหนได้บ้าง
สยามไปเลิศๆอ่ะไปเก๋ๆอ่ะ ไปได้หมด คือจับแล้วจับอีก นี่น่ารักมาก ฉันมีกระเป๋าอยู่ถ้าเกิดฉันเอากับตัวเนี้ยใส่กับกระเป๋าจะต้องน่ารักคูณ10แน่ๆคือฉันมาที่เพื่อซื้อของไร้สาระจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาจะซื้ออ่ะเขาต้องให้เพื่อนเขาซื้อด้วยเขาก็เลยต้องโทรหาเพื่อนก่อนเพราะว่า แล้วเขาใส่เขาไม่อยากใส่คนเดียวเขาต้องใส่กับเพื่อนอันนี้ก็เลยกำลัง influence เพื่อนอยู่ว่าแบบว่า จะเอาไหมสีชมพูน่ารักมากเอ็นดูอ่ะคุณแม่สีน่ารักมาก คือกูต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะกว่าจะได้หนึ่งตัวตรงเนี้ยมันน่าจะยากถ้าซื้อไปเล่นอ่ะ โคตรน่ารักเลยอ่ะ Ring Candy สมัยแบบเป็นแบบขนมสมัยตอนเด็กๆอ่ะ <laughs> อยากซื้อไปลองอ่ะ ขนมมีด้วยนะเนี่ยในเนี้ย อันนี้อยากได้อ่ะแบบมันยัดมือเข้าไปตอนดูหนังแล้วก็มันเป็นผ้าห่มให้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ แกว่าฉันควรทุบไหม <laughs> คือฉันเป็นคนคือเมื่อก่อนอ่ะชอบซื้อตุ๊กตานะแต่พอแบบมันเป็นเทรนด์อ่ะตอนเด็กๆอ่ะก็ชอบซื้อตุ๊กตาแต่พอโตมาแล้วรู้สึกว่าตุ๊กตามันแบบ เราเป็นภูมิแพ้ด้วยก็เลย หยุดซื้อตุ๊กตาไป คือถ้าซื้อไปเบสอุตกัดไหมอันนี้ นะ เครียด มารู้กันว่ากี่บาท คิดว่ากี่บาท 1,400
สี่เลยเหรอ
เพราะว่าแก้วนั้นก็พันละ <laughs> I love you อ่านให้หมดผมรักคุณอ่านให้หมดซีเต็มอะไรมานะเลจิม สลังเฮโอ อิสเตปดิตราคาทั้งหมดอยู่ที่ 3,700 บวก80คือจริงๆตอนแรกอะประมาณ 3,900 แต่ฉันส่วนลดไปส่วนลดมาก็เลยเหลือ 3,700 อุ้ยลดไปเยอะอยู่300กว่าบาทอยู่ในมือนะคะของคุณผู้ชายคนนั้นก็ไงไอ้เกซีคูเค ร้านจะปิดหมดแล้วเนี่ย
ปิดแล้ว3 ทุ่ม
เอาดีๆ
CUK ตี 4
เอาเหรอ คือหิวมากต้องกินลูกอมเย้แต่งค่ะ แต่งค่ะพี่ เคยกินมาล่ะตอนเด็กอะลูกอมอันเนี้ย
แม่บอกว่าไร้สาระ
ฮะ แม่ได้บอกไหมว่ากระเป๋าแคร์แบร์ไร้สาระ แม่บอกว่าลูกอม5 บาทไร้สาระ
แม่บอกว่าเดี๋ยวฟันผุ
เดี๋ยวฟันผุแต่ไม่เป็นไรเรามีวีเนียนี่นี่ฟันวีเนียเนี่ย
เลิศแสบตาอยู่นะ
<laughs> <laughs> เราชอบกินหม่าล่ามาก แต่ว่าพี่ปอนไม่กินเผ็ดนะคะทุกคนใครจะจีบพี่ปอนก็ยังไงฝากดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงน้อง
เพราะว่า
เราไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ดเราไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ดพวกเราเหมือนวันนี้เหมือนพวกเราชอบสีชมพูมากๆอ่ะเหมือนเขาจ้างอ่ะเหมือนสีชมพูจ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
นี่ไง
<laughs> อ้าวไหน CQK พาออกมานอกห้างคือ
ขี่ไป
ขี่ไปด้วยสกูตเตอร์เหรอเขาเก็บแล้ว ขี่ไปได้แล้ว กิจกรรมนะคะของคนขี้เหงาทำไงอ่ะ นึงไอปอนขับไวมากวันนี้ค่ะตกใจ ตกใจ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแฟนขับเรียก แล้วตกใจกรี๊ดเลยเมื่อกี้ทำอะไร อ้าวกินอะไรจ๊ะ กินเลยลูกกินเลย กินเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปกิน CQK เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง พี่ถ่ายคลิปอยู่
ไหน
ใช่แต่โทรศัพท์มันเจอน้องๆค่ะ มานั่งทำอะไรตรงนี้สามย่านมิตรทาวน์
วัยรุ่นสามย่าน
เออรุ่นสามย่านวัยรุ่นสามย่านเหรอ
กินกับข้าวป้ายเหลือง
ไปเหลืออ่ะกินให้อร่อยพี่ไปละ ก็เล่นได้แค่นี้แหละ หมดเวลาแล้วเพื่อนมายัง ไปนู่นได้หรอ เธออะไรเนี่ย ฉันเหมือนคนผมเยอะๆนั่นนะน่ารัก
คนผมกำลังจะน้อย
อันไหนเอาไหน
มองกล้อง
แฟดแรงมาก น่ารักนะ
หัวฟูเกิน
เมื่อกี้เป็นหน้าฮูอ่ะเราอยู่นะฮูมีรูปเดียวเหรอ
รูปเดียว
ฉันขอแล้วกัน สวยมาก สีสวยมากอ่ะ เย้ คือเป็นคนชอบถ่ายรูปสติกเกอร์มาก ขนาดรถยังเลือกเป็นรถสีชมพูอ่ะ คือวันนี้มันต้องมี symbol อะไรสักอย่างอ่ะกับสีชมพูอ่ะ
เขาจ้าง
อีเป็นบอยจ้างเหรอ CQK เปิดใหม่ ใหญ่มาก 3 ชั้นกูก็ถ่อมากินถึงนี่เนาะหน้าบ้านก็มีงงอยู่ แต่มี3ชั้นต้องรอคิวอะแก ดูดิ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะกินอะไรมันมีเมนูโปรดของฉันอยู่ ความเลิศคือตรงที่เรานั่งรอเนี่ยค่ะ คือป้ายรถเมล์ด้วยเว้ย คือส่งถึงหน้าร้านเลย ไม่เคยขึ้นรถเมล์นานมากอะอยากลอง รถเมล์สมัยนี้มันเลิศไหม ไม่เคยขึ้นเหมือนกันขึ้นใน BTS ไม่เคยเลย
เออ
บัลลังก์ต่างทองอ่ะ
อ่ะ
บังหน้า
คืออะไรอ่ะ
มันบังหน้า คือมันผิดด้าน
ตลกเกิน เฮ้ยสวยนะ
ซูมเข้าแบบหนังอ่ะ อย่างเงี้ย หนังจีนไหม
วู
เจ้าจะทานอะไรวันนี้ หรือจะกินอะไรวันนี้ คุยร้านเวอร์มากในชั้น2นะคะคุณผู้ชม คือ mood มาก mood aesthetic vibe คือคนมหาเศรษฐีเกิน คุณแม่เลิศเวอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 แอร์เย็นร้านสวย อาหารอร่อย เพราะว่าเคยกินแล้ว CUK มีหน้าบ้านเราด้วย
หน้าบ้านเลยเหรอ
ใช่ อยู่ตรง The Crystal แต่ที่นี่ร้านสวยมาก จะเอา2น้ำหรือจะเอา3น้ำ งั้นก็เอาหม่าล่ากับที่เธอกิน กระดูกหมู แต่ซุปฟักทองอร่อยนะ
งั้นสาม
ถูก <laughs> ต้อง3คือมันเป็นภาษาจีนอะ เข้าใจปะ สั่งชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้สั่งเยอะมากไม่รู้กินหมดไหมแต่ว่าพี่ปอเป็นคนกินเยอะมากค่ะทุกคน
ไม่ได้จริง
ไม่จริงอะไรเดี๋ยววันหลังจะทำอันนี้ค่ะรูปถ่ายกินไม่หยุดแห่งปีทำอาหารเป็นไหมคือเราทำอาหารไม่เป็นแล้วก็พี่หมวยอ่ะจะเป็นคนปรุงน้ำจิ้มให้ตลอดเธออยากลองปรุงให้เราไหม
นี่แต่
มันต้องปรุงยังไงอะพี่ หนูกินซุปมันวัวเผ็ดส่วนไหนก็ได้เนาะ โอ้ผงชูรสอยู่ คือผงชูรสเนี่ยต้องเยอะๆเย่ได้แล้วอร่อยไหมอร่อยไม่รู้ทนกิน กิน2คนน้ำจิ้ม3ถ้วย
กินน้ำจิ้ม
เย่โอ้มันเล็กจริงเนาะอันนี้คือ the best มากคือแบบเอิร์กแนะนำให้กินแล้วก็คือเวลามา CQK ก็จะต้องสั่งทุกครั้งก็คือลูกชิ้นเนื้อวัวเกรด A N กรุบกรอบยอดเยี่ยมว้าวชื่อเวอร์ไหมแต่มันกรุบจริงมันกรุบจริงมาทั้งตัวเลยอ่ะวัวที่นี่อ่ะเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วหมู ของคุณผู้ชายอ่ะวางไว้ที่เธอเดี๋ยวจะขอตัวไปกินนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันไม่ชอบถ่ายตอนกินเจอกันตอนเสร็จ จับปลาไปกิน ระวังจมน้ำตายนะคะ แดกอย่างกับพายุขนาดนั้นอ้วนอย่างกับหมีควาย เดี๋ยวจอเขาแตกออกมา อยากกินขนม
เดินเดินเดิน
ขนม ขนม
ขนมขนม
ขนมเย็นๆอะ
อยากกินไข่พะโล้โป๊กินไก่แกงกะหรี่โป๊
อยากกินขนมไอติมอะ
ไอออก ไอติมเนาะ
บรรทัดทองไปปิดยัง
ไม่เคยหลับไหล
เฮ้ย ยิ่งกว่าห้วยขวาง นี่จริงคือตรงนี้กูก็งงอยู่ อันนี้ร้าน ไม่เลยแล้วเหรอร้านเมื่อกี้น่ากินนะคะ
กินไหม
ไม่เอาแล้วแต่เธอ
กินได้
เอาเลยจะกินไอติม
ไม่ ก็นี่มีไอติมไหมล่ะ มีไอติมกะทิไหมนั่นไง
เฮ้ยอยากกินอันเนี้ยไป อร่อยไหมร้านนี้ เคยกินไหม
แต่น่าจะอร่อย
แล้วจะมาแนะนำทำไมเนี่ย
แนะนำอะไร
<laughs> เอาไข่หวานพอ เธอสั่งไอติมดีมากินด้วยกัน สั่งเลยสั่งเลย
เอากะทิสด
ไม่เอาทุเรียนอ่ะ อ่ะให้ชิมก่อน รู้สึกถึงเนื้อเต่าไหม ใช่
เหมือนปักเป็ดเลย
<laughs> แล้วพูดออกมาเป็นดิคือบอกว่า
อ่ะเราคนละคนเลยไหม
ฮะ คนเลยคน
คนเลย
รู้ได้ไงเคยกินเหรอ ไหนบอกจบนอกมาไงทำไมรู้จักปลากิมไข่เต่า
รู้จักเรารักเมืองไทย
เกี่ยวอะไรกัน ไม่เกี่ยวเลย แล้วไม่เห็นมีไข่หวานให้หนูเลยคะ
เออลืม
อุ้ยคุณแบงค์
แบงค์เขาสั่งไข่หวานด้วยใช่ไหมมันเป็นโรคอะไรที่พี่ชอบลืมไข่
ใช่ไหมหนูใส่ไข่หวานเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่รอแป๊บ ไม่บอกแล้วได้ยิน แต่มันเป็นคนชอบลืม
อย่าทะเลาะกันค่ะคุณพี่
มันเป็นคนชอบลืมไข่เดี๋ยวพี่จะตัดไข่มัน เดี๋ยวพี่จะตัดตอนตัดไข่มันจะได้ไม่ต้องลืม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ระวังเหอะไปทำงานอะแล้วถ้าลืมไข่โดนตัดไข่นะคะ อร่อยไหมกินไปแล้ว recap เมื่อกี้ก่อน
อร่อยหวานมัน ไม่มีน้ำตาล
โอ้โห ระวังอ้วนเลย จบแล้วคลิปวันนี้คือเพิ่งอาบน้ำแล้วก็ขึ้นเตียงเลยค่ะ เที่ยงคืนครึ่งแล้วพรุ่งนี้ตูนต้องตื่นประมาณ 7 โมงเพราะว่ามีถ่ายงานแล้วก็เพิ่งกลับมาทำงาน เพราะว่าอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่แล้วตูนทำงานกับ มิสแฟบิวลัสภาคอีสาน ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆมากๆมากๆเลยเนาะก็เลยพักตัวเองไป <laughs> มันบางทีก็พักนานเกิน แต่พักตัวเองไป4 วัน วันนี้ก็เลย ไปกินข้าวกับปอนใช่ไหมก็เลยเดี๋ยววันนี้ขอถ่ายคลิปนะ ก็เลยถ่ายคลิปแบบ มีคลิปให้คุณผู้ชมดูกัน แบบหายเหนื่อยหายเหงา แล้วกลับมาทำงานแล้วนะคะ มันจะมีช่วงที่ตูนพักไปบ้าง มาทำงานบ้างทำงานบ่อยๆ พักบ้าง สีสันชีวิตแก คลิปนี้ไม่ต้องจิ้นอะไรกันเยอะ อย่าคาดหวัง ไม่ได้เป็นอะไรกัน เป็นพี่น้องที่น่ารักแสนดีต่อกัน ปอนน่ารักมาก แต่พี่ลิงน่ารักกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย Good night ค่ะ ราตรีสวัสดิ์เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย love you
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers on the. I know when he come, he ain't never gonna leave.
Let's get this money. 1 yen, yuan, better know I'm on it.